ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ช็อคแฟนๆนางงามเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อล่าสุดบริษัท TPN Global จำกัด ผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand ได้แจ้งประกาศปรับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 ให้ทุกคนได้รับทราบทั่วถึงการผ่านทางเพจของ Miss Universe Thailand ซึ่งมีใจความบอกว่าเรื่องประกาศชี้แจงปรับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 บริษัท TPN Global จำกัดในฐานะผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand 2022 ขอแจ้งเรื่องการปรับตำแหน่งของรอง Miss Universe Thailand 2022 ตามมติที่ประชุม เลขที่ 5/2565 ดังต่อไปนี้ นางสาวกัญญาลักษณ์หนูแก้วดำรงตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 นางสาวสุชาตาช่วงศรีดำรงตำแหน่งรองอันดับ2 Miss Universe Thailand 2022 นางสาวเวโรนิก้าปากาโนดำรงตำแหน่งรองอันดับ3 Miss Universe Thailand 2022 เนื่องจากรองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 ที่ได้ประกาศตัดสินเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 นิโคลีพิชาภา ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบขององค์กรได้ ประกาศณวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2565 Miss Universe Thailand